กราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆวัยรุ่น Free Fire ทุกท่านกันด้วยนะทุกคนสำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับร้านซีเลงสโตร์นะครับน้องๆซึ่งวันนี้ก็พี่มีโค้ดมาแจกน้องๆกันอีกแล้วนะครับ ทุกคนก็ใครที่อยากได้โค้ดนะครับผมก็เข้ามาดูพร้อมกันนะทุกคนยังไงพี่ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งไว้พี่ด้วยแล้วกันนะทุกคนโค้ดแรกนะผมจะมีโค้ดตรงนี้นะทุกคนหนึ่งโค้ดนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับอีกหนึ่งโค้ดนะครับผมสำหรับใครที่มองไม่เห็นโค้ดนะครับผมเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้แล้วกันนะครับทุกคนโอเคจัดไปครับทุกคนสำเร็จครับทุกคน ทุกคนพี่ก็ได้เท่านี้เลยนะครับน้องๆน้องๆได้เท่าไหร่กันบ้างช่วยกันคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้พี่จะพามาดูเป็นสินค้าแนะนำนะครับทุกคนวันนี้นะทุกคนพี่จะพาทุกคนนะมาดูเป็นสายนักแข่งนะทุกคนช่วงนี้สายนักแข่งมาแรงนะทุกคนเดี๋ยวจัดเลยแล้วกันนะครับสายนักแข่งจัดไปครับ สำเร็จครับทุกคน นี่ครับทุกคนพี่ก็ได้มาแล้วนะทุกคนก็ ตึงๆเลยครับทุกคนแล้วก็ อันนี้จะเป็นอ่าให้น้องๆจิ้มตรงอ่าอันนี้เลยนะครับสีเทาๆตรงนี้นะทุกคนเป็นไอดีเชื่อมเฟซนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าครับทุกคนว่ามันจะตึงแค่ไหนนะไปดูกันครับ โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ในไอดีเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็จะเป็นนี่ครับ อ่าไอสายนักแข่งครับผมมีหัวขาวนะครับผมมี เสื้อบอลนะครับผมก็ที่ถือจะเป็นไบซันนะครับผมไบซันดิจิมอนนะครับทุกคน มีไพ่ปากหุ่นกระบอกครับมีตาสายฟ้าครับ แล้วก็มีปืนอาร์เอเจ็ดสองกระบอกครับผมเป็นเอ่อซองยาวนะหรือซองเขียวอาร์เอเจ็ดนะครับทุกคนหนึ่งกระบอกครับทุกคนโคตรเท่ครับทุกคน หนึ่งกระบอกครับแล้วก็จะมีเป็น เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะครับ โคตรเท่อีกเช่นเดียวกันครับ ตึงๆเลยครับทุกคน ประมาณนี้ครับทุกคนยังไงก็ฝากกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์ไปด้วย สำหรับพิกัดนะครับผมอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์ให้กดคำว่าล่าสุดครับจะได้เห็นคอมเมนต์นะมีท่า เดินเท่ๆด้วยนะทุกคนนี่ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้พี่ไปก่อนนะครับผมก็บ๊ายบายครับทุกคนเจอกัน